สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
ค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นะคะได้เกริ่นไปแล้วว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะที่จะมาคุยกับเราเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมแต่ท่านไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำนะคะแต่ทำไมเราจึงเชิญท่านมาคุยเรื่องปัญหาเกี่ยวกับการน้ำท่วมและปัญหาเรื่องการรับมือกับภัยพิบัติเดี๋ยวเรามารู้จักกับแขกรับเชิญของเรานะคะคือดร.วิจิตร บุษบามารมจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกอาจารย์แอนก็แล้ว
ค่ะ
ได้ค่ะ
กันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะตะกี้ชื่อคณะก็ยาว <laughs> ชื่ออาจารย์ก็ยาว
ค่ะ
แขกมีปัญหาในการออกเสียงเล็กน้อย
ค่ะ
ก่อนที่จะให้อาจารย์มาคุยเรื่องเมืองแล้วก็เรื่องน้ำนะคะอยากจะถามว่าอาจารย์จบ มาทางด้านไหน
ค่ะ
ค่ะ
ก็พื้นฐานก็เป็นสถาปนิกนะคะจบที่สถาปัตย์จุฬาแล้วก็ได้มีโอกาสไปเรียนต่อโทกับเอกนะคะในเรื่องของการวางแผนพัฒนาเมือง
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็โดยมองมิติที่เป็นมิติของสังคมเมืองเป็นหลักค่ะ
ค่ะ
ที่
ทราบมาว่าอาจารย์ทำเรื่อง gender กับเมืองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเกี่ยวข้องกันยังไงคะอาจารย์เรื่องเพศกับเรื่องเมืองค่ะ
คืออัน ค่ะคืออันนั้นเป็นวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกนะคะก็คือว่า
ค่ะ
ในประเด็นของเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันในเรื่องของ gender เนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยงานศึกษาจะเป็นในเชิง เหมือนกับความรุนแรงใช่ไหมคะที่เกิดจากผู้หญิงได้แต่ว่างานของเราเนี่ยนำประเด็นในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะของผู้หญิงกับผู้ชายที่ใช้พื้นที่เมือง
อืม
รอบนอกเมืองเนี่ยมันก็มีมิติที่เกิดความไม่เท่าเทียมกันเหมือนกันและในขณะ
อืม
อืม
เดียวกันก็เอามิติที่อยู่พื้นที่นอกเมืองเนี่ยค่ะมาสะท้อนการต่อรองในครัวเรือน
อืม
ระหว่างสามีภรรยา
นะเป็นยังไงล่ะ
อืม เป็นยังไงล่ะ
ตรงกับที่เราคุยกันวันเสาร์เลยแต่ว่าอาจารย์ไปศึกษาเรื่อง
ค่ะ
gender กับเมืองแล้ว
ค่ะ
เท่าที่เฟซทราบก็คือเฉพาะในสุขุมวิทด้วยใช่ไหมคะใช้กรณีศึกษาคือในซอยสุขุมวิทเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ ค่ะ 22ค่ะ
อ่าใครอยู่แถวนั้น
น่าสนใจมากเลย
ทำไมต้องเป็นซอยสุขุมวิท22คะ
คือซอยนั้นเนี่ยมันมีความหลากหลายคงไม่ใช่แค่มิติเรื่องของ gender นะคะคงมีมิติเรื่องของรายได้ด้วยคือ
ค่ะ
อืม
ต้องการศึกษาพลวัตของสังคมในเมืองขนาดใหญ่
ค่ะ
อืม
ก็เลยหยิบซอยนั้นมาเป็นตัวอย่างค่ะ
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
น่าสนใจมากถ้าเกิดว่าคงมีโอกาสได้เชิญอาจารย์มาคุยกันเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะอีกสักครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ค่ะฤดูนี้เป็นฤดูที่ใครๆก็พูด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กันถึงเรื่องน้ำท่วมแต่ทีนี้ค่ะพี่เบียร์เวลาเราพูดถึงเรื่องน้ำท่วมเราพูดถึงแต่เรื่องน้ำ
อืม
ซึ่งน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติควบคุมไม่ได้แต่น้ำท่วมอะไรน้ำท่วมเมือง
อืม ค่ะ อ
ค่ะ
ทำไมไม่มีใครพูดถึงเมืองเลยทั้งที่เมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่เราออกแบบได้
า ค่ะ
อืม
กำหนดได้ควบคุมได้เพราะฉะนั้นการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมแทนที่จะไปดูเรื่องน้ำอย่างเดียวเราควรมาดูเรื่องเมืองด้วยไหมนั่นคือเหตุผลที่เราเชิญอาจารย์แอนมาคุยกับเราวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะค่ะ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้อาจารย์แอนช่วยคุยบอกกับคุณผู้ชมว่าเอ๊ะทำไมล่ะแล้วเราจะเตรียมเมืองยังไงนะคะให้รับมือกับน้ำค่ะ
ค่ะ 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 คือก่อนอื่นเราอาจจะต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าความเสี่ยงที่เกิดจากอุทกภัยเนี่ยมันเสี่ยงยังไงกับสังคมเมือง
ค่ะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ท่านเองก็ทำการศึกษาไว้เยอะแล้วนะคะความเสี่ยงอันแรกก็คือไอ้เรื่องของปัจจัยการเปิดรับคือในทางวิชาการเขาเรียก exposure ก็คือว่าจะ เมืองเนี่ยมันเปิดรับปริมาณน้ำฝนเท่าไหร่น้ำหลากน้ำทะเลหนุนอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีนักวิทยาศาสตร์
อืม
ค่ะ
ศึกษาไว้แล้ว
อืม
อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของเมืองก็คือว่าอย่างตัวอย่างนะคะที่ศึกษาก็คือกรุงเทพมหานครในปัจจัยเปิดรับตรงนี้เนี่ยเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานก็คือว่ากรุงเทพเนี่ยตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มปากแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่ง
อืม
ค่ะ
หลายๆคนคงทราบดีเพราะฉะนั้นคือมีความเสี่ยงตามธรรมชาติอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะคะแต่สิ่งที่อยากจะนำเสนอวันนี้อาจจะเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยภายในปัจจัยที่2ก็คือเรื่องของประเด็นการพัฒนาสังคมเมือง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะคือ แต่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะคือ การพัฒนาเมืองของเราเนี่ยจะพึ่งพาเทคโนโลยีเป็นหลักหรือแม้กระทั่งมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะอย่างเช่นสมัยรัชกาลที่5ที่เรามีการนำระบบชลประทานมาใช้ครั้งแรกในบริเวณทุ่งรังสิตใช่ไหมคะเ
ค่ะ
ค่ะ
พื่อปลูกข้าวอันนั้นก็เป็นไปเพื่อ ผลิตข้าวที่จำนวนมากแล้วก็ส่งออกตามสนธิสัญญาเบลลิงด้วยนะคะหลังจากนั้นก็มีการทำถนนทำทางรถไฟหลายๆอย่าง
อืม อืม
ทางรถไฟบางทีก็เป็นไปเพื่อความมั่นคงระหว่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ หลายๆอย่างเหล่านี้ค่ะทำให้เราเห็นว่าปัจจัยการพัฒนาเนี่ยมันไม่ได้คิดมิติเรื่องของอุทกภัยเข้าไปตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความเสี่ยงภายในซึ่งยังไม่ค่อยมี
อืม
อืมค่ะ
ใครพูดถึงนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มที่
อืม
ค่ะ
แล้วเราจะรับมือกับความเสี่ยงเหล่านี้ได้ยังไงเพราะว่าจากเวลาช่วงนั้นถึงตอนนี้มันก็พัฒนาไปไกลแล้วใช่ไหมคะคือหมายถึงว่า
ค่ะ
อืม
เมืองมันก็กระจายมากเลยแล้วก็ในเมื่อเราไม่เคยคิดถึงมิติการรับมือ
ค่ะ อืม
อุทกภัยเลยเนี่ย
ค่ะ
แล้วเรามันสายไปแล้วหรือเปล่าว่ามันเราก็ต้องท่วมต่อไปทุกปีหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แอน
อืม ใช่เพราะจากคลองก็กลายเป็นท่อไปหมดแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคือ อย่างการลดความเสี่ยงอะค่ะก็คือที่ภาครัฐได้ทำเนี่ยก็คือช่วยไปได้เยอะเหมือนกันนะคะแต่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าภาครัฐเนี่ยจะทำได้ในลักษณะที่เป็นภาพรวมก็คือลดปริมาณน้ำที่มันจะเข้ามาสู่ตัวเมืองใช่ไหมคะก็มีมาตรการต่างๆที่เป็น8แผนหรือแม้กระทั่งการปกป้องกรุงเทพเนี่ยเป็นโซนๆใช่ไหมคะ
ค่ะอืม ค่ะ
อืม
แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะชวนคิดก็คือการลดความเสี่ยงถ้าจะลดได้มากเนี่ยจะต้องประชาชนหรือภาคส่วนในสังคมเนี่ยจะต้องเข้าใจความเสี่ยงรอบตัวเองแล้วก็ประเมิน
อืม
อืม
ตัวเองได้ว่าความเสี่ยงที่จะมาสู่ตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ
อ๋อ
นะคะ ก็
ค่ะ
อย่างเช่นนะคะอย่างเหตุการณ์น้ำท่วมคราวที่แล้วเนี่ย ในกรุงเทพเองเนี่ยคน ที่จะอพยพออกจากบ้านจริงๆอาจจะไม่ใช่ประเด็นเรื่องน้ำเป็นหลักแต่อาจจะเป็นประเด็นเรื่องข
ค่ะ
อืม
ยะซึ่งนำมาซึ่งโรคภัยด้วยใช่ไหมคะประเด็นในเรื่องของสุขภาพตรงนี้เนี่ยในการลดความเสี่ยงถ้าเราจะประเมินตัวเองได้เราน่าจะรู้สภาพแวดล้อมรอบตัวเราเช่นว่า
ค่ะ
มีการเก็บขยะบ่อยแค่ไหน อันนี้เอา
อืมค่ะ
ง่ายๆก่อนนะคะ หรือว่ามันไม่ใช่แค่ว่าพื้นที่ต่ำแล้วท่วมจบ แต่ว่าคือมีเรื่องการเก็บขยะ หรือว่าทางเข้าออกชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ ทางหลักๆสูงต่ำแค่ไหน ตรงไหนที่ไม่ควรบล็อก
อืม
อย่างคราวที่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วความวุ่นวายส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ไม่ได้มีการคุยกันร่วมกันก่อนในชุมชนว่าทางเข้าออกหลักตรงเนี้ยที่ต้องใช้ทุกคนเนี่ยอ
อืม
ค่ะ
ย่าไปทำอะไรขวางไว้ เพราะขวางไว้ผลกระทบทางสังคมมันก็เยอะนะคะ
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
หรือมิติในเรื่องของการสื่อสารเองนะคะ อย่างคราวที่แล้วเนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่ามีการเมืองหน้ากระสอบทรายซะเยอะ
อื
อืมใช่
อืม
นะคะ
ค่ะตอนนี้
แล้วค่ะ
ค่ะ
น่าสนใจที่อาจารย์บอกว่า
ค่ะ
เราต้องประเมินความเสี่ยงตัวเองเราด้วยคือปกติเนี่ยเราจะประเมินความเสี่ยงที่รัฐบอกเรา
ค่ะ
หมายความว่ารัฐเนี่ยจะรับมือกับน้ำท่วมไหมแต่อาจารย์กำลังจะบอกว่าแค่นั้นมันไม่พอมันมีมิติของเราแต่ละคนที่ต้องรู้จักพื้นที่ที่ตัวเองอยู่
อืม
อืม
ซึ่งคุณผู้ชมสังเกตได้ไหมว่าตอนที่กรุงเทพท่วมเราแทบก่อนหน้านี้เราไม่เคยเห็นแผนที่กรุงเทพเลย
ค่ะ
ใช่เราไม่รู้เลยว่าที่ที่เราอยู่สูงต่ำเป็นยังไง
เราไม่รู้ และหน้าตาเป็นยังไงด้วยค่ะพี่เบียร์คืออันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่กรุงเทพขาดมากคือถ้าเราไปประเทศอื่นหรือเมืองอื่นเราจะมีแผนที่เมืองเวลาเดินทางเราจะเห็นว่าเมืองนี้หน้าตาเป็นไงทิศเหนือเป็นยังไงกรุงเทพเราเพิ่งเห็นครั้งแรกตอนที่น้ำท่วมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าปัจจัยอันเนี้ยสำคัญพอๆกับที่เรารอข้อมูลจากรัฐใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
คืออย่างเรื่องอาจจะขอชวนดูอินโฟกราฟิกนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ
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 ย้อนไปดูเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปี 2554
ค่ะ
นะคะ
อินโฟอันที่เป็นข้อมูลน่ะมา
มาแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้ก็
แล้ว
ค่ะ
คือเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยที่เราทำนะคะ คือเราพยายามเสนอข้อเท็จจริงว่าความเสี่ยงของสังคมเมืองกรุงเทพเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องน้ำนะคะ
อืม
เราเทียบกับปี 2485 คือปริมาณน้ำฝนเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกัน ก็คือว่าในปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
2554 เนี่ยอาจจะมากกว่าแค่ 10% นะคะ แต่ความวุ่นวายมันมาจากไหน
ค่ะ
ไอตัวไอคอนเล็กๆข้างล่างอะค่ะ คือความรู้ คือเมื่อ 2485 อาจจะยังพวกเราก็คงยังไม่เกิดใช่ไหมคะ
ยัง
<laughs> เราก็คงไม่เคยประสบเหตุการณ์ร้ายแรงขนาดนี้มาก่อนในชีวิตนะคะ
ไม่น่านะคะเลย
เพราะฉะนั้นเรื่องของการจัดการย่อมมีช่องโหว่
ค่ะ
เราไม่ได้พูดถึงความรู้แค่ในฐานะประชาชน
ค่ะ
ความรู้ของภาครัฐเองนะคะ
อืม
ที่จะเอาข้อมูลมารวมกันได้อะไรอย่างนี้ แล้วภาครัฐตอนนี้ก็พยายามปรับตัวเรื่องของมี single command ซึ่งจริงอันนี้ก็ดีเนื้อดีนะคะ คือรวมข้อมูลเป็นศูนย์เดียวกัน
อืม
ส่วน ในประเด็นเรื่องของเขื่อนนะคะ ก็คือว่า กรุงเทพเนี่ยค่ะก็มีการสร้างคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ค่ะ
จากเหตุการณ์คราวที่แล้วเนี่ยแต่เดิมคันกั้นน้ำเนี่ยมันสูง 2.5 เมตร
อืม
คราวนี้เขาก็เลยปรับเป็น 3.25 เมตร อันนี้จะแสดงให้เห็นว่าคือไอ้มิติเรื่องของการสร้างเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็อาศัยข้อมูลย้อนหลังเป็นตัวสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือไม่ได้บอกว่า ไม่ควรสร้างเลยนะคะแต่เราจะบอกว่าถ้าน้ำมามากกว่า
ค่ะ
3.25 เมตรล่ะหมายถึงความแน่นอนตรงนั้นนะมันมีนะคะระบบที่กั้นกรุงเทพมหานครนี่ก็อาจจะเฟลทั้งระบบได้
อืมค่ะ
สังคมเมืองจำเป็นที่จะต้องรับมือกับความเสี่ยงนี้ได้เองด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมหมายถึงว่าคนที่อยู่ในเมืองเองก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ไปหาข้อมูลเรื่องระบบการป้องกันภัยของเมืองตัวเองแทนที่จะไปโทษผู้บริหารประเทศหรืออะไรอย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหมคะ
หรือว่าเอาหลังอิงรัฐไว้อย่างเดียว
อ่า
ใช่
หรือ
ค่ะ
ไหมคะ
รัฐก็ต้องเรียนรู้ที่จะบริหารความเสี่ยงจากเมืองไม่ใช่บริหารความเสี่ยงจากน้ำเพราะ
อืม จากน้ำ
ค่ะ
น้ำเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้เพราะฉะนั้นรัฐ แขกจะแย่งอาจารย์พูดหรือเปล่ากำลังจะแบบ
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่
ว่า กำลังจะขยายกำลังจะถามว่าแขกเข้าใจถูกหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์แอนกำลังจะบอกเราว่าแทนที่สื่อเนี่ยจะไปนั่งรายงานว่าวันนี้
ลองสรุปค่ะ ค่ะ
อืม
น้ำขึ้นน้ำลง
อืม
ค่ะ
เท่าไหร่น้ำเหนือมาเท่าไหร่ฝนตกท่อไหนตันชาวบ้านที่ไหนไม่มีข้าวกินอะไรอย่างนี้นะคะข่าวนั้นก็ต้องออกแต่สื่อมวลชนก็ต้องหันมาให้ความสำคัญว่าเช่น
ค่ะ
กรุงเทพจะต้องบริหารเมืองก่อนน้ำท่วมยังไงบ้างเช่นการบล็อกทางเข้าออก
อืม
การจัดการขยะเพราะว่าอาจารย์บอกว่า เวลาเรากลัวน้ำเราไม่ได้กลัวน้ำแต่เรากลัวเชื้อโรคที่มากับน้ำเรา
ค่ะ
ค่ะ
กลัวขยะที่มากับน้ำเพราะฉะนั้นถ้ากรุงเทพมหานครจัดการกับปัญหาขยะได้ดีต่อให้น้ำท่วมความรุนแรงของปัญหามันก็จะไม่รุนแรงถ้า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อน้ำไปบวกเข้ากับขยะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อยากจะขยายความเรื่องสื่อนิดนึงอะค่ะคือเราเคยจัดสัมมนาเล็กๆนะคะเชิญ
ค่ะ
นักข่าวมา
ค่ะ
แลกเปลี่ยนกันเรื่องว่าเอ๊ะสื่อคราวที่แล้วเนี่ยมันมีประเด็นอะไรบ้างที่ทำไมมันถึงกลายเป็น
ค่ะ
communication disaster อาจจะไม่ใช่ natural disaster
ค่ะค่ะ
นะคะคือเขาก็คุย
อุทกภัยทางสื่อสารมวลชน
ใช่คือเราก็คุยกันเรื่องนี้ด้วยทีนี้เนี่ยมันมีข้อมูลหนึ่งน่าสนใจก็คือว่าการสื่อสารเนี่ยอย่างที่คุณแขกว่าค่ะก็คือเน้นที่จะรายงานสถานการณ์เฉพาะหน้ามิติในเรื่องของการให้ความรู้หรือการประเมินตนเองนี่อย่างน้อยนะคะแล้วก็มีข้อสรุปประมาณนึงว่าบางชุมชนบางพื้นที่มี
ค่ะ
character ต่างกันนะคะเช่นชุมชนที่เขาแบบน้ำท่วมเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
ข้อมูลที่เขาอยากรู้เนี่ยไม่ใช่สถานการณ์
ค่ะ
อืม
เขาอยากจะรู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงในอนาคต
อืม
อืม
แต่ว่าชุมชนที่อาจจะไม่เคยประสบนะคะเช่น ทางฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานครนะคะก็อาจจะต้องการรู้ข้อมูลที่เป็นเรื่องของว่าความหวังนิดนึงว่าจะต้องท่วม
ค่ะ
อืม
ประมาณเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
คือจริงๆอันนี้เนี่ยก็เคยไปสัมภาษณ์คนในชุมชนด้วยคือเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจเพิ่มขึ้นเหมือนกันว่า เขาก็ไม่ได้ เหมือนกับว่าเขาก็ต้องการที่จะประเมินตัวเองได้คือเขาก็ยอมรับระดับหนึ่งว่ามันเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ภัยธรรมชาติตรงนี้ค่ะที่การสื่อสารเนี่ยมีส่วนสำคัญมากในการช่วยลดความเสี่ยงของชุมชนเมืองได้
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากแล้วเป็นประเด็นที่ไม่มีใครเคยพูดเลย
อืม
ค่ะ
นะคะอาจารย์เฟย์เรื่องการจัดการเพื่อที่จะลดความเสี่ยงของเราต่อ ภัยจากธรรมชาติคุณผู้ชมคะอาจารย์แอนยังอยู่กับเรานะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะให้อาจารย์นะคะคุยกับเราถึงปัจจัยอื่นๆของการรับมือกับภัยจากธรรมชาติเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
ในวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งเช้าเช้าเราจิบกาแฟ อ่านหนังสือพิมพ์ แล้วก็เข้าห้องประชุม เย็นหน่อย ก็ออกไปเจอกัน เราต้องเข้าสังคม นี่อาจเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งในชีวิตคุณ แต่เป็นทุกวันแห่งความมุ่งมั่นของเรา ที่จะนำเทคโนโลยีที่ดีที่สุดมาทำให้วันพรุ่งนี้ของคุณดียิ่งกว่าเสมอ AIS
เปลี่ยนแบตทั้งทีต้อง GS Double Lid ทนด้วยแผ่นธาตุพิเศษสูตรเฉพาะของ GS นานด้วยฝา 2 ชั้น Double Lid ชัวร์กับแบตเตอรี่ขายดีอันดับหนึ่ง
เลือก GS Double Lid ทน นาน ชัวร์ GS แบตเตอรี่เทคโนโลยีระดับโลก
มาม่ากับแกงเขียวหวาน เฮ้ยมันเข้ากันได้
กลิ่นแกงเขียวหวานหอมมาก แค่เทน้ำร้อนใส่ครับอ่ะก็อร่อยแล้ว
ของเงี้ยเชื่อคนอื่นได้ไง มันต้องกินเอง
ใหม่มาม่ารสแกงเขียวหวานไก่ อร่อยอึ้งลองซะ ลองปุ๊บอ่ะ รักปั๊บเลย
แมกนัมใหม่ เคลือบชั้นช็อกโกแลตแท้ หนา กรอบ คุณภาพส่งตรงจากเบลเยียม ดื่มด่ำสุดล้ำกับแมกนัมใหม่
เมื่ออากาศเย็นเพิ่มความอบอุ่นให้ลูกรัก แล้วทาทิฟฟี่รับ ที่อกคอและหลัง ไอระเหยจากทิฟฟี่รับจะช่วยลดอาการคัดจมูกจากหวัดให้ลูกหลับสบาย ทิฟฟี่รับอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ชีวิตผมกำลังเริ่มต้น เริ่มต้นทำงาน พร้อมกับเริ่มต้นชีวิตสมบูรณ์แบบ ผมได้กำไรตั้งแต่วันแรกที่อยู่ที่นี่แล้ว
ความสงบของที่นี่ ทำให้ฉันจินตนาการได้ถึงอนาคต
ผมไม่ได้มองหาที่อยู่อาศัย แต่มองหาความภูมิใจให้กับชีวิต พบทุกความหมายของการใช้ชีวิต คอนโดใหม่ 4 ทำเล จาก Land and House
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
ค่ะคุณผู้ชมเรามาคุยกับอาจารย์แอนต่อเรื่องน้ำท่วมอาจารย์แอนคะแล้วกรุงเทพเนี่ยจะลดความเสี่ยง ของตัวเองได้อย่างไรในฐานะที่เป็นทั้งเมืองที่อยู่ปากแม่น้ำนะคะซึ่งจริงๆแล้วควรเป็นเมืองที่มีสำนึกต่อตนเองเสมอว่าเกิดมาเพื่อจะเจอกับน้ำท่วม
เป็นที่ราบลุ่มอีกต่างหาก
เป็นที่ราบลุ่มอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ย น้ำมันขังเนี่ยค่ะมันจะยังไงเราจะบริหารจัดการปรับเมืองให้รอดพ้นจากวิกฤตเวลาฝนตกหนักได้อย่างไรคะ
ค่ะ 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 คือประเด็นพวกนี้ค่ะอาจจะต้องเป็นการเตรียมการระยะยาวนะคะ ในสิ่งที่ภาครัฐทำอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยลดน้ำขังระดับหนึ่งแต่เราควรจะมาคุยกันเรื่องถึงการปรับตัวด้วยนะคะของระบบเมืองทั้งระบบ
อืม
แล้วก็ของสังคมด้วยคืออย่างเช่นนะคะเรื่องน้ำขังเนี่ย
ค่ะ
คือระบบน้ำทิ้งของกรุงเทพเนี่ยคือน้ำทิ้งที่มาจากบ้านเรือนแล้วก็อาคารเนี่ย
ค่ะ
ท่อน้ำทิ้งเนี่ยปนกับท่อน้ำฝนที่ระบายน้ำฝนตามถนน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถในการระบายเนี่ยย่อมลดลงอยู่แล้ว
อื
อ๋อ
นะคะ
ม
ดิฉันก็เพิ่งทราบอะว่าท่อน้ำทิ้งปนกับท่อน้ำฝนที่ระบายน้ำฝน
ค่ะอันนี้ ค่ะอันนี้คือจริงๆคือที่ต่างประเทศเนี่ยแต่เดิมนะคะเขาก็ออกแบบระบบน้ำทิ้งแบบนี้แหละนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยความที่เขาต้องการจะป้องกันพวก
ค่ะ
โรคระบาด
อืม
นะคะในสมัยศตวรรษที่18นานละแต่ว่าพอมันมีเรื่องของภัยพิบัติมากขึ้นกับสังคมเมืองขนาดใหญ่เขาก็เริ่มปรับระบบนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือ
ค่ะ
ใช้เงินเยอะ
อืม
นะคะคือถ้าจะทำตรงนี้จริงๆเนี่ยมันก็จะต้องมีมาตรการที่รอบด้าน
ค่ะ
คือใครจะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปแล้วคนที่เสียจะได้แนวทางการรับมือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
คืออาจารย์แอนกำลังจะแนะนำว่าถ้าจะแก้ปัญหาหรือว่ารับมือกับปัญหาในระยะยาวเนี่ยจะต้องวางระบบท่อกันใหม่หมดเลยคือแยกท่อน้ำทิ้งจากบ้านเรือนกับท่อระบายน้ำฝนออกจากกัน
คือถ้าเรามีสตางค์เยอะ
แขกว่าเรามีอยู่นะ
มีไหมคะกรุงเทพก็งบประมาณเยอะอยู่นะคะ
มีไหม
ค่ะ
ทำได้ก็ดีแต่ว่าเราคงจะต้องประเมินความเสี่ยงก่อนนะคะอย่างที่บอกว่าคือพื้นที่ไหนเนี่ยคือมันขังเพราะระบบอย่างนี้จริงๆแล้วมีความ
ค่ะ
ค่ะ
หนาแน่นของชุมชนอาจจะเป็น
ค่ะ
อาจจะเป็นแบบ พื้นที่ชั้นในของกรุงเทพมหานครหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ
อืม
อันนี้เราแทบไม่ค่อยได้ยินข้อมูลพูดถึงเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะว่าแล้วเราก็จะได้ยินข้อมูลว่าตรงไหนที่มีน้ำท่วมขังเวลาฝนตกจริงๆแล้วแต่มันน่าจะมีข้อมูลศึกษาว่าเอ๊ะน้ำท่วมขังที่บอกว่าขังกันเยอะๆอย่างเช่นสามเสนอะไรเงี้ยมันมีส่วนของที่เกี่ยวกับเรื่องท่อน้ำทิ้งของครัวเรือนด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้มันก็โยงมาสู่ประเด็นขยะ
อืม อืม
นะคะ
อืม
อย่าง ถึงแม้มันจะไม่ใช่ปัจจัยที่เกี่ยวกับน้ำท่วมโดยตรงแต่เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าคราวที่แล้วที่เราอยู่บ้านกันไม่ได้เนี่ยนอกจากขยะลอยมาก็คือกดชักโครกไม่ลง
ค่ะ สุดยอดอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะคือท่อตันขยะเนี่ยคือ
ค่ะ
อย่างต่างประเทศนะคะคือเขามองมิติการจัดการเรื่องขยะเนี่ยค่อนข้างบูรณาการกับชุมชนนะคะขอยกตัวอย่างอย่างที่กุรุติบานะคะที่บราซิล อันนั้นก็เป็นประเทศกำลังพัฒนาคล้ายพวกเราก็คือว่าเขาก็ใช้วิธีเอาขยะเนี่ยแลกอาหาร ค่ะก็จะมีจุดศูนย์กลางในเมืองก็คือ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เมืองเขาเนี่ยขยะเยอะก็ให้ชุมชนเนี่ยรวบรวมขยะแล้วมาแลกอาหารแล้วอาหารนั้นมาจากชานเมืองที่ไกลจากเมือง
อืม
นะคะคือภาครัฐเอื้อไม่ได้บอกว่าคนทำกันเองได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือภาครัฐต้องเปิด
อืม
ต้องช่วยกัน
ช่องแล้วก็มีวิสัยทัศน์ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะเอาขยะมาแลกกับอาหารนี่คืออะไรคะเอาเปลือกกล้วยไปแลกกล้วย
ไม่ค่ะขยะที่มัน
รีไซเคิลหรือเปล่าคะ
ไม่แต่ว่าต้องมีการแต่ว่ามัน
ขยะรีไซเคิล
อาหารที่ทานได้
แต่มันก็จะมีสำนึกมาพร้อมกับสำนึกการแยกขยะซึ่งอันเนี้ยกรุงเทพเป็นอะไรที่อ่อนด้อยมากใช่ไหมคะเมื่อเทียบกับเมืองใหญ่ๆเมืองอื่น
เป็น grocery ค่ะ ใช่ ค่ะ
คือมันลำบากตรงนี้ค่ะมันลำบากที่การจัดการคือเราแยกแล้ว
นะ ค่ะ
พอคนเข้ามาเก็บเขาเอาไปรวมกันอีก
ใช่อันนั้นก็คือคิดอาจจะคิดไม่รอบนะคะก็
ค่ะ
ค่ะ
คือว่าอย่างที่เยอรมันเองเนี่ยคือเขาสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมคนได้อันเนี้ยคือสิ่งที่ปรับตัวยากที่สุดคือเปลี่ยนพฤติกรรมคนนะคะคือเขาเข้าใจว่าการแยกขยะเนี่ยยิ่งแยกได้ดี
อืม
ค่ะ
การรีไซเคิลหรือการเอาพลังงานกลับมาใช้เนี่ยยิ่งมีคุณภาพสูง
อืม
แต่นั่นคือประเทศที่มีเทคโนโลยีเยอะมีทุนทางเทคโนโลยีสูงนะคะเขาก็เผาขยะแล้วพลังงานกลับมาใช้ครัวเรือน หรือแม้กระทั่งรถยนต์ที่เขาใช้นะคะ
ค่ะ
ก็เขาก็สนับสนุนว่าถ้ารถเก่าเกิน 9 ปีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ให้เอามารีไซเคิลแล้วภาครัฐเนี่ยให้เงิน 2,500 ยูโร
อืม
อืม
พร้อมลดภาษีการใช้ถนนในปีแรก
ค่ะ
คือมาตรการพวกนี้มันต้องคิดให้รอบว่าทำไมคนถึงจะยอมช่วย
อืม ค่ะ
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 และถ้าจากประสบการณ์ไฟรู้สึกว่าสื่อมีส่วนสำคัญมากเลย
ค่ะ
คือการเปลี่ยนพฤติกรรมของคนเนี่ยเหมือนอย่างตอนอยู่ฝรั่งเศสหรือฝรั่งเศสชอบทำสารคดีแล้วก็จะเห็นสารคดีที่ไปทำในเยอรมันและชี้ให้เห็นวัฏจักร ของขยะเหล่านี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปดูว่าอย่างกทมมีการจัดการขยะอย่างไรคือทำให้ดูเลยแล้วก็ข้อดีข้อด้อยคืออะไรและสิ่งที่เราต้องทำให้มันครบวงจรเนี่ยอะไรแล้วทำให้คนเนี่ยเริ่มมีสำนึกที่จะเห็นแล้วไฟว่าอันเนี้ยทำยากอ่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
อืม
หมายถึงว่าทำยากแต่ทำได้อะค่ะ
คือค่ะ ค่ะคือคงต้องคิดแล้วอะค่ะคือ
อืม
อืม
ภัยพิบัติมาขนาดนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ผลกระทบรอบตัวเป็นแบบนี้แล้วการจัดการขยะไม่ใช่แค่การจัดเก็บที่ดีคือ
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วอะคนต้องลดปริมาณขยะ อันนี้
อืม
อืม
คือที่ต้นเหตุจริงๆอันนี้ทำยาก
ต้องเป็นสำนึกคนและ
อืม
<laughs> ค่ะ
ซึ่งจริงๆ
ตอนนี้
เรื่อง
แล้วเนี่ยเราใกล้จะมาสู่การเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้ว
ต้องเริ่ม ค่ะ
ค่ะ
เราก็อยากจะเห็นนโยบายเรื่องเกี่ยวกับขยะคือไม่ใช่เฉพาะผู้ว่าแต่นโยบายในการเปลี่ยนสำนึกของคนเหมือนกันว่าเราจะมีการผลักดันอย่างไรได้บ้างนะคะ
ใช่ค่ะ คือมันก็เป็นความท้าทายของนักวิจัยอะนะคะ
อืม
คือเราก็ทำงานแล้วก็หลายๆท่านก็คงพูดมิตินี้กันไปแล้ว แต่ว่าอย่างภาครัฐเองเนี่ยด้วยหรือภาคที่เป็นการเมืองนะคะคือ
ค่ะ
ด้วยความที่เรื่องพวกนี้มันเป็นระยะยาว
ค่ะ
อืม
นะคะ ต้องการมากกว่า 4 ปีหรือว่า 8 ปีที่พรรคการเมืองตัดสินใจบนอำนาจที่ตัวเองมีนะคะ
ค่ะ
มันเป็นมิติการสร้างความรู้ ก็ยังคุยกันอยู่ว่าจะทำยังไงให้เห็นว่า ถ้าปรับตัวแล้วเนี่ยสังคมได้ประโยชน์โดยตรงเลยนะคะหรืออาจจะโยงไปถึงนะคะ
อืม
ถ้าไม่ใช่ประชาชนทั่วไปคือภาคธุรกิจ คือตอนนี้เขาปรับตัวไปแล้วเร็วกว่าภาครัฐยื่นมือเข้ามาช่วยด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ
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 เพียงแต่ว่าภาพรวมเนี่ยอาจจะยังดูไม่ได้ทั้งหมด เช่นธุรกิจรายย่อยๆที่อยู่นอกนิคมอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็เริ่มปรับตัวเริ่มมีการแบบกระจายความเสี่ยง
ค่ะ อืม
เรื่องความเสี่ยงเนี่ยเป็นมิติที่เขาเอามาคิดอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การย้ายฐานผลิตหรือการกระจาย การกระจายความเสี่ยงโดยการมีระบบประกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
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 ที่จะเข้ามาจากหลายๆบริษัท
เพราะฉะนั้นเรื่องการกระจายความเสี่ยงหมายถึงว่าการที่จะวางแผนเพื่อรับมือกับความเสี่ยงเนี่ยอาจารย์กำลังจะบอกว่ามันเป็นมิติที่ตอนนี้กรุงเทพมหานครขาดมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะอาจารย์ อา ค่ะ
ค่ะคือจริงๆอันนี้นี่เราก็คือในทางปฏิบัติเนี่ยมันอาจจะไม่ทันคือในฝ่ายการศึกษานี่เราก็ต้องทำการศึกษาไปแต่ฝ่ายปฏิบัติบางทีเขาต้องการสร้างความมั่นใจภาครวมก่อน
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราก็เข้าใจนะคะว่าอย่างเช่นการลงทุนต่างประเทศอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เขาก็ต้องทำไปก่อนสร้างกำแพงทำทางระบายน้ำให้ดีแต่
อืม
ค่ะ
มิติตรงนี้เนี่ยต้องศึกษาจริงๆแล้วก็ต้องมีการแลกเปลี่ยน
หมายความว่าอาจารย์แอนกำลังจะบอกว่ารัฐบาลที่มีวิสัยทัศน์จะต้องสามารถจัดการ
แบบเนี้ย
มีนโยบายต่อปัญหาเรื่องการรับมือกับภัยพิบัติทางระยะสั้นและระยะยาวระยะสั้นก็คือสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
ประชาชนที่เป็นลูกค้าหรือเป็นฐานเสียงของพรรคการเมือง
ค่ะค่ะ
ขณะเดียวกันพรรคการเมืองก็ต้องทำวิสัยทัศน์ระยะยาวนั่นก็คือการบริหารโครงสร้างของการรับมือกับภัยธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเช่นการปรับปรุงเมืองหรือการระบบท่อที่มันควรจะเปลี่ยนได้แล้วไหมคะทำไมท่อน้ำทิ้งครัวเรือนกับท่อน้ำฝนเป็นท่อ
ค่ะ
ค่ะ
เดียวกันค่ะ
พอพูดถึงท่อขอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
อุโมงค์ยักษ์นี่ยังไงคะอาจารย์
เออใช่
คืออุโมงค์
ค่ะ
ค่ะ
ยักษ์เนี่ยก็เป็นมาตรการลดน้ำฝนนะคะก็ยังเป็นเรื่องการสร้างอยู่คืออุโมงค์ยักษ์เนี่ยก็ต้องพึ่งพาระบบการระบายน้ำทั้งระบบอุโมงค์ยักษ์อย่างเดียวไม่ได้ช่วยชีวิตเรา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ได้
แล้วเมื่อระบบระบายน้ำมันรวมกันแบบนี้แล้วนะคะ
แล้วสุดท้ายอุโมงค์ยักษ์ก็
ค่ะ
ค่ะ
ระบายน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยานะคะซึ่งเราอาจจะเจอเรื่องน้ำทะเลหนุนอะไรอีกซึ่งจะลดความสามารถในการระบายน้ำค่ะ
อ่า
อ้าว
อืม
เราพูดอ้าวพร้อมกัน
<laughs> คราวนี้อาจารย์พูดถึงเว็บไซต์คือแฟนเพจใน
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
Facebook นิดนึงชื่อว่า
ค่ะ
aloud Bangkok ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
มันมาเสริมงานวิจัยหรือว่ามันเกี่ยวโยงกับงานวิจัยที่อาจารย์ทำยังไงบ้างค่ะ
ค่ะคืองานวิจัยเนี่ยชื่อ Coastal City at Risk นะคะก็คือ มีหัวหน้าโครงการทั้งหมดเนี่ยคืออาจารย์อนนท์สนิทวงศ์วิทยานะคะ ทำกัน4เมืองนะคะมีกรุงเทพมะนิลาเลกอสแล้วก็แวนคูเวอร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอดี เราได้ทุนมาจากประเทศแคนาดาคือเขาให้ความสำคัญในเรื่องความเสี่ยงของชุมชนเมืองขนาดใหญ่ขนาดนี้มาก
ค่ะ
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 นะคะ ทีนี้เนี่ยมิติที่เราเห็นเนี่ยคือการสื่อสาร อันเนี้ยที่เราพยายามหยิบขึ้นมานะคะเราเลยคิดว่าเราจะพยายามสื่อสารข้อเท็จจริงให้มากที่สุดกับสังคม
ค่ะ
อืมค่ะ
เราก็เลยใช้พวกโซเชียลมีเดียเข้ามาช่วย
อืม ค่ะ
นะคะนอกจากการจัดสัมมนาอะไรที่เราทำอยู่แล้วหรือเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็เลยทำเป็นเหมือนแคมเปญเล็กๆ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะชื่อ aloud Bangkok
ค่ะ
ขึ้นมา
แล้วเป็นข้อมูลอะไรบ้างคะถ้าเราเข้าไปอ่านแล้วจะเจอข้อมูลประเภทไหนบ้างคะ
ค่ะ คือเรื่องรอบตัวนะคะเกี่ยวกับกรุงเทพทั้งหมดตอนนี้ก็เล่นเรื่องน้ำท่วมเป็นหลักก่อนนะคะเรื่องระบบที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะคะมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
อืมนี่ใช่ไหมคะเป็นโฉมหน้าของ
ใช่ค่ะ
อาลาวแบงคอกค่ะ
แฟนเพจใช่แล้ว
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็
เข้าไปคลิกไลค์ให้ไว
คือ <laughs> ขอบคุณ
ค่ะ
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 แล้วก็ไม่ใช่เป็นการให้แค่ให้ข้อมูลนะคะ ก็คือว่าเป็น2ทางด้วยพื้นที่สื่อสารคือเราจะมีแอปพลิเคชันนะคะ ชื่อ Visioning กรุงเทพอะนะคะ อีก 30 ปีข้างหน้า
อืม
ค่ะ
ทำแอปขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาช่วยกันคิดว่าเขาอยากให้กรุงเทพเป็นยังไงในอนาคต
อื
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ม
แล้วก็เราก็กำลังจะทำเกมด้วย
โอ้โ
โอ
เกมสร้า
้
ห
งเมืองเล็กๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าโอเค
ค่ะ
ถ้าพัฒนาเมืองไปอย่างที่คุณคิดแล้วเนี่ยน้ำท่วมเอาอยู่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แต่นี่น่าจะเป็นฐานข้อมูลสำคัญสำหรับแคนดิเดตผู้ว่าคนใหม่
คือให้เห็น ค่ะ
ถ้าอาจารย์สามารถรวบรวมความคิดเห็นนะคะของประชากรกรุงเทพมหานครที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ยว่าอยากจะฝัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณฝันเห็นได้คุณอยากจะฝันเห็นกรุงเทพอะไร
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
รวบรวมส่งไปให้แคนดิเดตทั้งหลายเลยดีไหมคะ
ค่ะ
หรือไม่ก็เอาแคนดิเดตมาเล่นเกมกันก่อนแข่งว่า
ยินดีค่ะ
ค่ะ
ใครได้คะแนนมากที่สุดเล่นเกมสร้างเมือง
ใครชนะ <laughs> ใครชนะ
โอ้ดีค่ะเพราะว่าใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็น scenario เลยอะค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ความท้าทายของกรุงเทพตอนนี้ก็มีเรื่องของการรับมือกับความเสี่ยง
ค่ะ
ที่ผูกพันกับเรื่องการรับมือเกี่ยวกับการมีข้อมูล
ค่ะ
ที่ไม่ใช่ข้อมูลเฉพาะหน้าใช่ไหมคะอาจารย์แต่เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ของตัวเอง
สถานการณ์ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีของภาครัฐที่ต้องมีการวางแผนระยะสั้นระยะยาว
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วสื่อก็ไม่ควรนำเสนอข่าวเฉพาะหน้ากระสอบทราย
ใช่ค่ะอันนี้
<laughs> นะคะเพราะมันไม่ได้ช่วยอะไร
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์ดรวิจิตรบุษบามารมมากที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่
มากค่ะ
ค่ะค่ะ
ะ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วมาพบกับช่วงสุดท้ายของ Divas Cafe ค่ะ